สวัสดีครับผมอาจารย์พิรชัดนะครับ ตัวแทนนะครับที่จะมากล่าวขอบคุณนะครับผู้ที่มีจิตศรัทธานะครับในการร่วมนะครับ ถวายปัจจัย ร่วมบุญในครั้งนี้ด้วยนะครับนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับขออนุโมทนาบุญนะครับกับทุกท่านที่มีจิตศรัทธาในครั้งนี้ด้วยนะครับก็จะทำให้กิจการนะครับในการบวชเนคขมัคคณานารีนะครับและก็ชีพราหมณ์ครั้งนี้ ประสบผลสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์นะครับทางวัดต่อไปนะครับ นะครับ ลองมาดูนะครับว่านะครับมีอะไรบ้างนะครับที่ทางชาวบ้านนะครับได้กระทำขึ้นในวันสิ้นสุดคือวันที่ ยี่สิบเก้า ที่ผ่านมานะครับ นะฮะ นะครับนี่คือนะครับ ข้าวของนะครับเครื่องดื่มนะครับข้าวนะครับผลไม้ต่างๆนะครับ ที่ทางชาวบ้านนะครับร่วมกันทำรักใคร่สามัคคีกันนะครับในการทำครั้งนี้นะครับ นะครับ นะมากมายเลยนะครับนะฮะ โอ้นะครับสุดยอดเลยนะครับ นะฮะ ซึ่งนะครับการแจ้งมานะครับในการร่วมถวายปัจจัยครั้งนี้ในเวลาที่ อ่าเวลาสิบวันนี้นะครับเป็นเงิน หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทนะครับผมนะครับ ซึ่งต่อมานะครับส่วนหนึ่งนะครับ ทางวัดได้นะครับ แจ้งว่านะครับ จะติด เสา หรือติดไฟโซลาร์เซลล์นะครับรอบวัดเลยนะครับซึ่งนะครับขออนุโมทนาด้วยนะครับ ทางวัดก็จะได้มีแสงสว่างแล้วก็ ประหยัดไฟนะครับนะขอบคุณทุกท่านทุกเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับ ที่ผู้มีจิตศรัทธานะครับได้นะครับ ทำบุญทำทานในครั้งนี้นะครับหรือจาคะขอท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผมนะครับ